t b s PBS c เ e c เปิดให้บริการเปิดบัญชีออนไลน์ยืนยันตัวตนด้วย n d i d โดยปัจจุบันนักลงทุนสามารถเลือกเปิดบัญชีออนไลน์ได้ทุกผลิตภัณฑ์หุน้น t f เ x กองทุนรวมหุ้นต่างประเทศและตราสารหนี้ระบบเปิดบัญชีออนไลน์รองรับเว็บบราว์เซอร์บนอุบกรณ์ต่างๆดังนี้หากท่านใช้อุปกรณ์บนระบบปฏิบัติการ iOS กรุนาใช้เว็บเบราว์เซอร์ Safari หากท่านใช้อุปกรณ์บนระบบปฏิบัติการ Windows หรือ Android กรุนาใช้เว็บเบราว์เซอร์ Chrome เริ่มต้นเปิดบัญชีโดยการเข้าไปที่ www.ktbst.co.th และคลิกเปิดบัญชี ระบุข้อมูลส่วนตัวหากมีเจ้าหน้าที่แนะนำการลงทุนที่ดูแลบัญชีกรุณาระบุรหัส AE โค้ดให้ครบถ้วนโดยท่านสามารถสอบถามรหัสดังกล่าวได้จากผู้แนะนำการลงทุนของท่านเบอร์มือถือและอีเมลจะต้องไม่ซ้ำกับฐานระบบของบริษัทเพื่อใช้ประกอบการยืนยันตัวตนในการทำธุรกรรมต่างๆกับบริษัท ประสอบคุณสมบัติศึกษาข้อตกลงและเงื่อนไขและการคุ้มครองข้อมูลผู้ใช้งาน ถ่ายภาพบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงด้านหน้าหรือเลือกอัปโหลดจากภาพถ่ายบนอุปกรณ์ของท่านเราน้าตรวจสอบว่าภาพที่ท่านอัปโหลดชัดเจนก่อนคลิกถัดไประบุข,ข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนเพิ่มเติมยืนยันการเริ่มเปิดบัญชีออนไลน์ด้วย smsotp ึ่งจะถูกส่งไปยังเบอร์มือถือที่ท่านให้ไหว้ระบุรายละเอียดที่อยู่สำหรับเป็นข้อมูลประกอบการเปิดบัญชีได้แก่ที่อยู่ตามแบบประจำตัวประชาชนที่อยู่ปัจจุบันที่อยู่ที่ทำงานหรือที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้กรณีท่านประกอบอาชีพอิสระที่อยู่จะส่งเอกสาร สำหรับที่อยู่จะส่งกอกสารท่านสามารถเลือกได้จากที่อยู่ตามับบประจำตัวประชาชนที่อยู่ปัจจุบันหรือที่อยู่ที่ทำงานระบุข้อมูลอาชีพหากท่านประกอบอาชีพอิสระกรุณาระบุชื่อสถานที่ทำงานเป็นบ้านหรือที่อยู่ที่ติดต่อได้ k t b s เเปิดให้บริการเปิดบัญชีออนไลน์และทุกผลิตภัณฑ์ท่านสามารถเลือกประเภทบัญชีที่ต้องการเปิดได้สำหรับประเภทบัญชีที่ต้องมีการส่งเอกสารพิจารณาว,วงเงินเพิ่มเติมได้แก่ Cash Credit Balance t f Trade Smart Algo ทั้งหุ้นและ t f e x ทำแบบประเมินความเสี่ยงในการลงทุนหากท่านเปิดบัญชีประเภท TFX จะต้องมีผลประเมินความเสี่ยงที่รับได้มากกว่า30คะแนนโดยสามารถกลับไปทำแบบประเมิอนอีกครั้งได้ เมื่อทำแบบประเมินความเสี่ยงในการลงทุนครบถ้วนระบบจะแสดงคะแนนพร้อมสัดส่วนการลงทุนที่แนะนำหากท่านต้องการทำแบบประเมินใหม่สามารถคลิกทำแบบประเมินใหม่หรือหากต้องการเปิดบัญชีต่อคลิกเสร็จสิ้นระบุสถานภาพทางครอบครัวหากสถานภาพทางครอบครัวเป็นสมรส กลุณา,าระบุข,ข้อมูลคู่สมรสเพิ่มเติมระบุข,ข้อมูลบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะหากมีบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะกลุนาระบุข,ข้อมูลบุตรเพิ่มเติมระบุข,ข้อมูลการลงทุนถ่ายภาพหลักฐานลายเซน็น หรือเลือกอัปโหลดจากภาพถ่ายบุรุปกรของท่านหลักฐานลายเซ็นจะต้องเป็นการลงลายมือชื่อสองครั้งบนกระดาษเปล่าสีขาวแผ่นเดียวกันเท่านั้นลราหน้าตรวจสอบว่าภาพที่ท่านอัปโหลดชัดเจนก่อนคลิกถัดไปเลือกบัญชีเพื่อสมัครบริการหักบัญชีอัตโนมัติหรือเพื่อการทำธุรกรรมกับบริษัทหากท่านเคยมีบัญชีกับ k คท s เ และเคยให้ข้อมูลบัญชีแล้วท่านสามารถเลือกข้อมูลธนาคารเดิมหรือเลือกเพิ่มบัญชีธนาคารใหม่ได้สำหรับการเพิ่มบัญชีธนาคารหากท่านมีบัญชีธนาคารกสิกรไทยและใช้งานแอปพลิเคชัน K+ สามารถเลือกสมัคร a t ทออนไลน์เพื่อให้มีผลในการผูกบัญชีได้ทันทีหากท่านต้องการกรอบข้อมูลบัญชีธนาคาร เพื่อการทำธุรกรรมหรือเพื่อสมัครเอทีเอภายหลังกรุณาเลือกธนาคารและระบุหมายเลขบัญชีธนาคารพร้อมถ่ายภาพสมุดบัญชีธนาคารหน้าแรกกรุณาตรวจสอบว่าภาพที่ท่านอัปโหลดชัดเจนก่อนคลิกถัดไปตรวจสอบข้อมูลการเปิดบัญชีทั้งหมดหากท่านต้องการแก้ไขสามารถคลิกแก้ไข เพื่อกลับไปแก้ไขข้อมูลการเปิดบัญชีในแต่ละส่วนได้เมื่อตรวจสอบข้อมูลครบถ้วนและไม่ต้องการแก้ไขแล้วคลิกถัดไปเพื่อความสมบูรณ์และครบถ้วนของการเปิดบัญชีออนไลน์ตามหน้าทางปฏิบัติของสำนักง,งานกรตนักลงทุนจะต้องพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัลเพิ่มเติมกรุนา้าตรวจสอบว่า ท่านผ่านการเสียบบัตรประชาชนและถ่ายรูปผ่านช่องทางธนาคารหรือลงทะเบียน ndid กับแอปพลิเคชัน Kplus KMA บัวหลวง M Banking หรือสาขาของธนาคารไทยพาณิชย์เรียบร้อยแล้วศึกษาข้อตกลงและเงื่อนไข KTBSC เศก เปิดให้ท่านเลือกธนาคารเพื aren, ่อพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัลหรือ n d i d ได้4ธนาคารคือธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกสิกรไทยธนาคารกรุงเทพหรือธนาคารกรุงศรีอยุธยาเมื่อเลือกธนาคารแล้วกรุนาเปิดแอปพลิเคชันของแต่ละธนาคารเพื Dan ่อดำเนินการยืนยันตัวตน เมื่อดำเนินการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วเกวนุนากลับมาที่ระบบเปิดบัญชีออนไลน์อีกครั้งระบบจะแสดงข้อความการยืนยันตัวตนสําเร็จขั้นตอนสุดท้ายเป็นการศึกษาข้อตกลงและเงื่อนไขาการเปิดบัญชีของประเภทบัญชีต่างๆ เมื่อศึกษาข้อตกลงและเงื่อนไขครบทุกประเภทบัญชีแล้วระบบจะแจ้งการเปิดบัญชีสำเร็จไปยังอีเมลของท่านเพื่อให้ท่านตรวจสอบรายละเอียดการเปิดบัญชีอีกครั้งก่อนเริ่มใช้บริการของ k t b c s i กต่อไป